นี่
ค่ะ
เคยมาหากำนันตรงนี้อ่ะบอกให้เขาขายปุ๋ย
ส ส สวัสดีค่ะท่านสมาชิกปุ๋ยอินทรีย์ตราดอกพุทธชาติทุกท่านนะคะ
กำนันอดุล
วันนี้พี่นุ้ยเดินทางกลับมาจากนคร ก็ให้พี่แจ๋วกับพี่พัดมาส่งปุ๋ยก็มาเจอกันนะคะ มาส่งน้องสุชาติ
ครับ
ชื่อเหมือนชื่อเหมือนพี่ชายเลย <laughs> น้องสุชาตินี่ใช้มายาวนานมากเลย ตรงนี้เรียกว่าบ้านอะไรนะนะ
บ้านหัวยางค่ะ
บ้านไว้
บ้านหัวยาง บ้านหัวยางตำบลคูหาใต้
ครัวใต้ค่ะ
ก็อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเหมือนกัน
สิบหมู่สอง
คุณน้องอะไรนะจ๊ะ
ค่ะน้องเอียดค่ะ
น้องเอียด น้องเอียดนี่ลูกน้อยเหรอคะ
มีลูกน้อยสองคนสวัสดีครับยังเลยพี่เดินสวัสดีครับเร็ว
ลูกน้อยสวัสดีครับในในนี้หน่อยลูกเดี๋ยวจะส่งไปดังทั่วโลกเลยลูก
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับลูก
ยี่สิบเอ็ดสอบ
ชื่อ
น้อย
ใช่ไหมพี่
น้องอะไรเอ่ย
น้อย
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
แถม
ใช่แถมแถมจ้ะแถมจ้ะนะคะ
แถมหนึ่งสอง
ตอนนี้ก็โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ปีใหม่ไทยจนถึงวันที่สามสิบค่ะ
โอเค
น้องสุชาติก็คือหมายความว่าหนึ่งตันแถมสองกระสอบ
ไปเอาไปเอาโทรศัพท์โอนตังค์ก่อน
โชคดีเลยสั่งจังหวะดีเลยนะคะ
เพิ่งแถมแถมเนี่ย
คุณน้องสุชาติครับ
พี่โดนใส่รองเท้า
ดูหน้าหน่อยดูหน้า
คุณน้องสุชาติครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
คุณน้องใช้มาหลายปีแล้ว
ครับเป็นสิบปีได้แล้ว
นานแล้ว เป็นสิบปีได้แล้ว โอ้ใช้เป็นไงมั้งคะ ชมให้ฟังหน่อย
ใจดีใจดียิ่งในสวนยางใจดีมากดินร่วนดีแล้วก็เป็นไส้เดือนเยอะ
โอ้ดีมาก ค่ะ จ้าแล้วผลไม้จ้า
ผลไม้ก็โอเคเลย
ดก
ใช่
ดกหวานอร่อย
ครับ
มังคุดนี่คุณน้องใส่สักสักต้นละสามสี่สักสี่โลนะจะดกมากเลย
ครับ
จะเริ่มใส่ใหม่อีกนะคะ
ใช่เพราะว่าดินดินมันปรับสภาพดินด้วย
ใช่ใช่ดินดีมาก
ใช่
มีอะไรขายมั่งอ่ะผลไม้ผัก
น้องว่า
ช่วงนี้มัน <laughs> เพิ่งจะเริ่มออกผลกันเพราะว่าอีกอย่างมันเริ่มฝนจะตกเพราะช่วงก่อนหน้านี้มันแล้งไง
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ
ก็พอได้ฝนก็ตอนนี้ก็เริ่มออกดอก
ใช่ใช่นี่น้องประสิทธิ์สงสัยยี่สิบสอบน่าจะไม่พอนะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าว่าโอเคเดี๋ยวมีใช้เปิดต่อ
จะจะจะให้น้องขายคราวนี้นะจ๊ะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวน้องขายน้องเดี๋ยวพี่นุ้ยเอาป้ายมาให้แล้วก็ขายเลยพี่นุ้ยส่งในราคาเอเย่นให้เลย
อ่าครับ
ค่ะ ขายเราก็ขายช่วงนี้ขายโปรโมชั่นจากสามร้อยยี่น้องก็ขายราคาสองร้อยแปดสิบ
อ่า
จ้ะพี่นุ้ยส่งราคาเอเย่นก็คือเป็นที่รู้กันราคาเอเย่นก็คือเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวส่งให้สองร้อยสี่สิบเลยจ้ะ
อ๋อได้ได้ได้ครับ
นะคะ ก็น้องได้ขายได้มีรายได้พิเศษค่ะ ใช้ปุ๋ยแล้วต้องต้องรวยกับปุ๋ยด้วย
ครับ <laughs>
จ้ะก็ เดี๋ยวให้พี่นุ้ยขอขออนุญาตชมสวนนะจ๊ะ
ได้เลยครับได้เลย
นี่สังเกตว่าสวนของน้องประสิทธิ์นะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ มีกล้วยมีมะม่วง มีมังคุดค่ะแล้วดินจะดีนะคะ
น้ำมะนาว
ดูดินค่ะ ดินดีมากเลย ดินดีหญ้าสวยงดงามค่ะ มะนาวมะนาวนะคะ มะนาวก็ดก นี่นะคะ เดี๋ยวน้องประสิทธิ์ก็จะเริ่มใส่ เริ่มใส่เดี๋ยวมันจะออกดอกเต็มเลยค่ะ มันจะรสชาติมันจะหวานมากนะคะ สตอเราสตอเราก็ใส่ประมาณต้นละสักสี่กิโลก็ได้น้องประสิทธิ์
อ่าสี่กิโลครับผม
แล้วมันจะออกเยอะพอใบมันแก่เขียวมันปุ๊บมันจะออกเต็มเลยค่ะ นี่สังเกตว่ามังคุดบางต้นมันก็เริ่มออกนะคะ
เริ่มออกออกดอก
แต่เราใส่เลี้ยงดอกได้ด้วยค่ะ เลี้ยงดอกคุณน้องใส่ไปสักสองกิโลก็ได้มันไม่สลัดค่ะ ไม่เหมือนปุ๋ยเคมีนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะนี่ใส่แล้วมันจะออกเยอะกว่านี้
ครับ
มันจะออกเป็นช่อเลยมังคุดปกติมันออกเป็นลูก แต่ถ้าใส่ปุ๋ยเรามันออกเป็นช่อเลยค่ะ ช่อละสามลูกสามลูกนี่ออกหมูออกใช้ได้เหมือนกัน นะจ๊ะ
ครับ
นี่นี่เขาเรียกอะไรแล้วนะ
มะม่วงหาวมะนาวโห
มะม่วงหาวมะนาวโห อะไรจะดกขนาดนี้ดูดูดู ดูดูดูค่ะ นี่นะคะ
ไอ้
ดกจริงๆเห็นแต่ลูก
สตอ น้องใส่
เห็นแต่ลูกเลยค่ะ
ก็ได้ใส่
จ้านี่คุณแม่นะคะ
ใส่รอบรอบรอบ
คุณแม่มาเก็บ คุณแม่เก็บ
รอบรอบพุ่มมันเนาะ
เก็บให้คุณพี่เขาไปเอาไปทานโอ้ คือดินดีค่ะ ดินดีนะคะ เนี่ยค่ะ คุณน้องวสิทธิ์จะปลูกทุกอย่างเลย สังเกตนะคะ พืชสวนครัวทุกอย่างเลย มีมะเขือ มีพริก มีผักค่ะ ปุ๋ยของเราก็ใส่ผักนะคะ เราสามารถปลูกผักปลอดสารพิษได้ เราไม่ต้องใช้ยาค่ะ นี่นะจ๊ะ ใส่ผัก ใส่ทุกอย่างไปเลยค่ะมะนงมะนาว ตะไคร้ นะจ๊ะขอให้ท่านสบายใจค่ะ นี่ก็มาตามบุญจัดสรรนะคะกำลังขับรถกลับจากนครพอดีน้องประสิทธิ์โทรหาพอดีเลย จังหวะดีบุญดีค่ะ ปกติไม่ได้ไม่ค่อยได้มาเองนะคะ ให้ลูกน้องมาวันนี้เลยบุญจัดสรรเลยได้มาเองเพราะกำลังกลับมาพอดีจ้ะ เนี่ยสังเกตอันสวนน้องมีเยอะเลยนะคะ ต้นมังคุดถ้าต้นขนาดนี้เราใส่ไปหนึ่งกิโลได้เลย ต้นขนาดนี้หนึ่งกิโลก็เป็นลูกแล้วนะคะ ใส่ก็เก็บเกี่ยวได้เลยค่ะ นี่นะคะ ต้นไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เราก็ใส่หนึ่งกิโลค่ะ นะจ๊ะ ให้ท่านโชคดีค่ะนี่สังเกตใช่ไหมคะมี มีสารพัดอย่างเลยค่ะ เราจะกินอะไรนะคะ พืชผักได้หมดเลย จ้ะก็ขอให้ท่านโชคดีนะคะ สวัสดีจ้า